ระเบียบเนี่ยมันตอบโจทย์หลายอย่าง การกำหนดในระเบียบที่ทำให้เงินกองทุนสตรีเนี่ยสามารถไปใช้แก้ปัญหาของสตรีใน2มิติใหญ่ๆ มิติแรกคือ การให้เป็นกองทุนหมุนเวียนที่อยู่ที่ระดับตำบลประมาณ 80% ของเงินกองทุน เพื่อใช้ในการที่จะ หมุนเวียนพัฒนาอาชีพสร้างรายได้ ตอนนี้ อีก 20% เนี่ยให้ไปอยู่ที่ จังหวัดเพื่อให้กลุ่มและองค์กรสตรีในจังหวัดสามารถเอามาทำโครงการมาขอเงินงบประมาณส่วนนี้ไปใช้ในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ การรณรงค์สร้างปัญหาและการพัฒนาศักยภาพสตรี ตอนนี้ความเข้าใจที่สาธารณชนเข้าใจเนี่ยอาจจะมีความคลาดเคลื่อนมากขึ้น หรือแม้กระทั่ง กลุ่มองค์กรสตรีบางส่วนที่ พยายามจะเรียกร้องแล้วก็ชี้ว่าการแบ่งเงิน 80-20% ที่ให้ไปทำงานตามเป้าหมายเนี่ย มีข้อคิดเห็นที่แตกต่างออกไป ไม่อยากให้เงิน 80% ที่มองว่าเป็นประชานิยม เอาไปให้แล้วก็ สร้างปัญหาในขณะที่ 20% ที่เรื่องการพัฒนาศักยภาพเนี่ย น้อยเกินไป แล้วก็อยากจะให้ปรับสัดส่วนตรงนี้ ผมอยากชี้แจงจุดนี้ว่าจริงๆที่ก็เข้าใจในความปรารถนาดีของท่านที่โต้แย้งไม่ว่าจะเป็น กลุ่มสตรีบางส่วนหรือ นักวิชาการบางส่วน แต่ว่าผมคิดว่า ถ้ามีโอกาสได้คุยกันมากขึ้น และเข้าใจในวัตถุประสงค์ที่มากขึ้นเนี่ยปัญหานี้ก็จะ ทุเลาเบาบางลง เพราะว่า จริงๆแล้วต้องบอกว่าเงิน 100% ของ กองทุนพัฒนาสตรีเป็นเงินที่พัฒนาศักยภาพสตรีทั้งสิ้น 80% กับ 20% มันเพียงแยกหน้าที่ของกิจกรรมที่แตกต่างกัน แต่ทั้งหมดและล้วนไปสู่การพัฒนาศักยภาพสตรีทั้งสิ้น การพัฒนาศักยภาพสตรีไม่ใช่เรื่องของการจัดเข้ามานั่งอบรมเรื่องศักยภาพ แต่มันหมายถึงการพัฒนากระบวนการทำงาน กระบวนการใช้ชีวิตของสตรีทั้งระบบ การที่ให้สตรีมีโอกาสได้รวมตัวกัน 5 คน ตามวัตถุประสงค์ มากู้ยืมเงินไปแล้วก็ไปดูแลแก้ปัญหาของสตรี พัฒนาอาชีพ หรือดูแลชีวิตความเป็นอยู่ที่สตรีควรจะต้องได้รับเนี่ยนั่นคือกระบวนการที่ให้สตรีได้ทำงานร่วมกัน รู้จักมองปัญหาวิเคราะห์ปัญหาร่วมกัน รู้จักบริหารจัดการเพื่อให้ทรัพยากรในชุมชนนั้นได้กระจาย และก็ช่วยกันดูแลตรวจสอบ นี่คือการพัฒนาศักยภาพบนวิถีชีวิตที่เป็นจริง นะครับ ไม่ใช่มองมันเป็นเพียงแค่โครงการ ประชานิยมที่ไปทำ ไปแจกเงินไม่ใช่ มันคือกระบวนการที่ให้คนได้มาร่วมกัน มองปัญหาวิเคราะห์ปัญหาและแก้ปัญหาโดยดูจาก ความเป็นจริงของชีวิต นะมันก็คือการพัฒนาศักยภาพส่วนอีก 20% นั้น ความแตกต่างมันเป็นเรื่องให้กิจกรรม มันเป็นโครงการฝึกอบรมหรือการจะจัดอบรมเพิ่มศักยภาพโดยตรงจากการฝึกอบรมหรือจากการรณรงค์ปัญหาและทำให้ส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้รับรู้เพราะนั้นถ้าแบ่งหน้าที่ของการใช้เงิน 80-20 เนี่ยแต่ว่าถ้าพูดถึงทั้งหมดมันคือการพัฒนาศักยภาพสตรีทั้งสิ้น ถามว่า ตรงนี้เนี่ยเงินกองทุนเป็นของประชาชนเป็นของรัฐบาล ที่จะเอามาให้ประชาชนที่เป็นสตรีทั้งหลายนั้นได้ใช้ประโยชน์จากการทำกองทุนนี้ทั้งหมดเนี่ย จำเป็นไหมจะต้องมาใช้ การลงทะเบียนถือว่าเป็นการจำกัดสิทธิ์ของคนที่เกี่ยวข้องหรือเปล่าผมคิดว่าอันนี้เข้าใจผิดเหมือนกัน จริงๆแล้วสตรีไทยทุกคนน่ะมีสิทธิ์ใช้แต่การลงทะเบียนเป็นการกำหนดคุณสมบัติเพื่อต้องการให้กระบวนการบริหารจัดการและก็ได้ตรวจสอบการดำเนินการต่างๆนี้ได้เกิดความชัดเจนมากขึ้น อันนี้ก็ไม่ได้ขัดรัฐธรรมนูญอะไรก็ถือว่าเป็นการกระบวนการในการกำหนดคุณสมบัติของผู้เข้ามาเกี่ยวข้องกองทุนทุกคนมีสิทธิ์ใช้แต่กระบวนคนที่จะมายื่นโครงการกระบวนการที่จะเกี่ยวข้องในการที่จะเบิกเงินงบประมาณส่วนนี้ที่ให้รัฐสนับสนุนไปใช้เนี่ยมีกระบวนการที่เราต้องการที่จะ ตรวจสอบและก็ดูแลให้ในเงินที่ลงไปก็ยังไปใช้กับสตรีในหมู่บ้านหรือการที่จะมาเผยแพร่ประชาชนในสังคมทั้งหมดให้รับรู้ปัญหาของสตรีและช่วยเหลือกันนี่ก็เป็นเรื่องที่ให้สตรีทั้งหมดของประเทศได้รับรู้และรับประโยชน์ทั้งสิ้นนะครับ แล้วกระบวนการที่เข้ามาเป็นสมาชิกก็ไม่ได้มีอะไรยากเลยก็เพียงแต่ว่าคุณ เป็นหนึ่งเงื่อนไขในการที่คุณเข้ามาลงทะเบียน ไม่ยากไม่ได้เสียเงินเสียทองไม่ได้มีอะไรที่ต้องเสียหายแล้วก็บอกว่าฉันเข้าใจกองทุนนี้เข้ามาอยู่ร่วมแล้วก็เพื่อที่จะมาใช้ประโยชน์จากกองทุนนี้เท่านั้นเอง แล้วกระบวนการนี้ฝ่ายที่บริหารจัดการก็ใช้กระบวนการตรงนี้เพื่อบริหารจัดการและให้เกิดประโยชน์ติดตามบันทึกข้อมูลเพราะเราใช้งบประมาณของแผ่นดิน ในการบริหารก็ต้องมีกระบวนการที่ชัดเจนมากขึ้นมีระบบการตรวจสอบการใช้เงินที่ชัดเจนมากขึ้นเพื่อให้มันทุกอย่างมันโปร่งใส